ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ 79 นะครับ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วน นะครับ แต่เป็นในเรื่องของการคูณเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นแบบที่2แหละ แบบแรกก็คือใช้ความหมายของการคูณนะครับ แบบที่2ก็คือใช้ความสัมพันธ์นะครับ แบบที่3ก็คือการคูณ แนวตั้งธรรมดานะครับ เราจะเห็นได้ว่า 7.1 คูณ 8 เนี่ยนะครับ เราก็เปลี่ยน 7.1 นะครับ เราก็เปลี่ยน 7.1 เป็นเศษส่วนนะครับ ก็คือ 71 ส่วนอะไรครับ ส่วน 10 แบบนี้นะครับ แล้วคูณ 8 ข้างบน นะครับ 71 คูณกับ 8 ข้างบนได้เท่าไหร่ครับ 818 นะครับ 87 ได้เท่าไหร่ครับ 56 นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 568 ส่วน 10 ถูกไหม เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็จะเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง ถูกไหมส่วน 10 1 ตำแหน่ง นะครับ เพราะฉะนั้นก็ตอบเท่าไหร่ครับ 56.8 นะครับ เห็นไหมง่ายมาก แค่นี้แหละครับ ไม่ได้ยากอะไรมากมาย นะครับ โอเคไหมครับข้อที่2ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ 0.55 นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นเศษส่วนก่อน นะครับ 0.55 นะครับ ทศนิยม2ตำแหน่งก็เป็นส่วนอะไรครับ ส่วน100ก็จะเป็น 55 ส่วนด้วย 100 นะครับ แล้วคูณ 4 ข้างบนไป นะครับ 55 คูณ 4 ได้เท่าไหร่ครับ ก็ค่อยๆคูณนะครับ 5 4 20 นะครับ ใส่0นะครับ ทด2นะครับ 5 4 20 ทด2เป็น 22 นะครับ ก็กลายเป็น 22 ส่วนอะไรครับ ส่วน 100 นะครับ อาจจะตัดก็ได้นะครับ ตัดกันก็ได้ โอเคไหมครับ เพราะนั้นคำตอบมันก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วน 10 ก็กลายเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับ ส่วน100ก็เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ ส่วนพันก็จะเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง มันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตอบเท่าไหร่ครับ 2.2 นะครับ ก็เขียนไปเลย ANSWER นะครับ ถ้าคำตอบมันออกเป็น 2.0 นะครับ 0เนี่ย 0 ข้างหลังมันไม่มีค่าอยู่แล้ว มันก็กลายเป็น 2.2 2.2000 ไปเรื่อยๆ เห็นไหม 0 ตัวหลังเนี่ย ไม่ต้องเขียนก็ได้ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะออกมาเหมือนเดิม ก็คือ 2.2 นะครับ ก็ตีเส้นใต้นะครับ ในนี้มันก็ตียากตีเย็นเหมือนกันนะครับ เห็นไหม3บรรทัดเสร็จ ข้อ3ก็ทำแบบเดิมนะครับ 2.98 ก็ ส่วนอะไรครับ ส่วน100แล้วคูณอะไรเข้าไปครับ คูณ10นะครับ ถ้าคูณได้10เนี่ยแล้วมันตัดกันได้ก็ตัดกันนะครับ เรื่องนี้นะครับ ตัดได้ก็ตัดกันนะครับ ก็ตัดกันไปเลย เพราะฉะนั้นคำตอบที่จะออกมาเนี่ยก็กลายเป็น298ส่วน10นะครับ หนูจะตัดกันแบบไหนก็ได้นะครับแต่ส่วนออกมาเนี่ยมันจะต้องมี10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน นะครับ ในเรื่องนี้ห้ามมาตัดเนี่ยห้ามมาตัดว่าเห็น298ส่วน100เนี่ย2มันหารได้เนี่ยหนูอย่าไปตัดนะครับพอตัดแล้วหนูจะทำเรื่องของ การคูณทศนิยมกับจำนวนนับไม่ได้นะครับมันคนละเรื่องกัน ถามว่าตัดได้ไหมตัดได้แต่ตัดไปมันไม่เกิดประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในเมื่อมันส่วน10ก็กลายเป็นทศนิยม1ตำแหน่งนะครับ กลายเป็น29จุดอะไรครับ จุด8นั่นเองนะครับ ก็ สีแดงเลยครับ ตีเข้าไป นะครับข้อที่4ก็ทำแบบเดิมครับ ตัวแรกมัน100แล้วก็ใส่100เข้าไป นะครับ คูณด้วยเท่าไหร่ครับ392นะครับ มันเป็นจุดทศนิยมทั้งหมด3ตำแหน่งนะครับเพราะนั้นของมันก็จะเป็นอะไรครับ เป็นส่วน 1,000 นะครับ 1,000 เนี่ยหนูก็ตัดนะครับตัดกันได้ เห็นไหมตัดออกมาแล้วเป็น10เป็นร้อยเป็นพันก็ใช้ได้แต่ถ้าตัดออกมาแล้วเป็น50เป็น20เนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ข้างบนเหลือ1กับ392คูณกันก็ได้392ส่วนด้วยเท่าไหร่ครับส่วนด้วย10นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นทศนิยม1ตำแหน่งนะครับก็จะกลายเป็น 39.2 นะครับก็ NSWER นะครับ นะครับข้อที่5นะครับ ข้อที่6ให้ไปเป็น สอบเหมือนเดิมนะครับ ข้อที่5นะครับก็ทำไมครับ20คูณด้วยนะครับทศนิยม3ตำแหน่งนะครับก็จะกลายเป็น9ส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ 1,000 นะครับ เพราะฉะนั้นทำไมครับเจอศูนย์มันตัดกันได้อยู่แล้ว นะครับ ก็ตัดกันนะครับ แต่หนูห้ามไปทำอย่างนี้นะครับ2 1 2นะครับ2 50เนี่ยส่วนข้างล่างเป็น50เนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์ ตัดได้แค่0พอนะครับ เมื่อมันไม่เกิดประโยชน์เราก็คูณเข้าไปเลยครับกลายเป็น9คูณ2ได้เท่าไหร่ครับ18ส่วนด้วย100นะครับมันจะกลายเป็นอย่างนี้ ในเมื่อเป็นส่วนเป็น100ปุ๊บนะครับเพราะฉะนั้นกลายเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ เป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะครับก็ตอบไปเลยครับ 0.18 นะครับ พยายามฟังนะครับอย่าดูอย่างเดียว นะครับ ถ้าหนูดูอย่างเดียวไม่เกิดประโยชน์นะครับ ฟังด้วยดูด้วยทำไปพร้อมๆกัน ทำถูกก็ดีแต่ทำผิดเนี่ยมันไม่เป็นไร ขอให้ทำนะครับแต่ถ้าไม่ทำงานมันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ข้อที่6นะครับก็ลองไป ทำเองนะครับเป็นการสอบ ไปข้อเดียวอ่ะมันไม่ยากอยู่แล้วการบ้านก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย นะครับก็มีครูที่คอยสอนให้อยู่ตลอดเวลาโรงเรียนอื่น อาจจะมีหรือไม่มีนะครับเขาก็ต้องดิ้นรนกันนะครับแต่โรงเรียนเนี้ยครูเต็มใจสอนให้นะครับ มีทุกอย่างนะครับตอบอะไรก็ตอบให้นะครับพยายามทำเพื่อหนูนะครับ ทีนี้มาขึ้นอยู่กับหนูแล้วว่าหนูจะเอาหรือไม่เอานะครับบังคับกันไม่ได้ นะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันอีกทีสัปดาห์หน้าเลยนะครับสวัสดีครับ